อย่าให้รู้นะตัวเล็ก
ทุกคนนี่เราอยู่ร้านแกงใต้แต่ว่าก็มีแกงใต้รวมกับแกงเขาเรียกว่าแกงไทยด้วยนะฮะตรงทะเลชุบศรหรือทะเลสาบชุบศรตรงนี้ใกล้ๆกับ บ้านรวยสุขรีสอร์ทแล้วก็เดินไปนิดเดียวจริงๆทุกคนก็จะเจอพระตำหนักเย็นทุกคนนี่แกงใต้ฮะผัดเผ็ดหมูป่าคั่วกลิ้งใช่ไหมแล้วก็แกงเหลืองเดี๋ยวเรามากินกันแล้วที่สำคัญชอบที่นี่มากบรรยากาศดูสิรสมากเป็นมงคลมากๆทั้งคนขายคนกิน นะฮะเครื่องนี้ก็จะเมมเต็มและนี่พี่รู้ไหมเนี่ยว่ารูปนี้เนี่ยพระองค์ท่านทอดอะไร
พอเหรอฮะ
ทอดอะไร
นะ
พระองค์ท่านทรงทอดอาหารอะไรอยู่
เขาบอกว่าปลาทูมั้ง
ปลาทูใช่ท่านชอบทานปลาทู
เขาว่ากันนะ
พระองค์ท่านชอบทานปลาทูเนี่ยทุกคนออกมา ก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยฮะตรงข้ามกับหนองกี่หมูกระทะนี่คือข้าวราดแกงไทยนะฮะตรงไปทางนี้จะไปโคกสำโรงเข้าเมืองลพบุรีค่ะทุกคนรถสองแถวสะดวกมากใครขับรถมายิ่งสะดวกอันนี้วัดเห็นไหมติดกับประตูวัดถนนแคเดี๋ยวเราทานเสร็จเราเข้าไปไหว้พระทำบุญนะฮะทุกคนไปที่ไหนว้ายบ้านสวย นะฮะเนี่ยเดินไปประมาณ200 เมตรจะเป็นทางเข้าไปบ้านรวยสุขรีสอร์ทมีแมคโดนัลล์ด้วยนะตรงนี้ตรงไปทุกคนรถมากนี่คือทะเลชุบศรฮะ สุดๆเลยทุกคนต้องมานะมาเที่ยวที่นี่บ้างนะฮะมาหมู่บ้านดินสอพองนี่น้ำดื่มบริการตัวเอง เรามาช่วงที่คนแบบว่าออกไป ชุดใหญ่แล้วไงฮะเราก็ได้ถ่ายได้พูดเสียงดังได้ทุกคนจ๋าพี่ไปมาแล้วเหรอเนี่ย ไปมาแล้วยัง
ไปมาแล้ว
อุทยานราชภัฏเป็นไงบ้างใหญ่โอ้โหร้อนแน่นอนแล้วใหญ่นะพี่เนาะองค์ใหญ่มากและพี่ไปเลยไปหน่อยอ่ะพี่รู้ไหมว่าเลยจากอุทยานราชภัฏเนี่ยจะมีหาดทรายลับที่สวยที่สุด
ใช่ของ
ตรงหนองเต่าตรงหนองไม่ใช่สวนปฏิพัฒน์นะไปอีกหน่อยนึงเป็นเขาเรียกว่าหนองเต่าอะไรนะเขาเต่า
ทหาร
เป็นหาดเขาเรียกหาดทราย ทะเลน้อยหาดทรายน้อย เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้พี่ดูผมไปถ่ายมาแล้วค่ะไปถ่ายมาลงช่องนี้เรียบร้อยแล้วสวยมากนะฮะแล้วแกงใต้ของพี่นี่ตรงนี้เปิดมา นมนานกี่ปีแล้วจ๊ะ
ห้า
15แน่นอนนะฮะฝีมือของแกงนครศรีเนาะเลิศไฮไลท์อยู่ตรงไหนฮะแกงใต้ทำไมคนติดใจร้านพี่ บอกมาเดี๋ยวนี้
ถูกมั้ง
ถูกด้วยอร่อยด้วยสิคุณภาพไงถูกนี่หมายความว่าคุณภาพด้วยทุกคนถูกใจไงถูกใจคนกินแต่ของพี่ก็จะมีแกงไทยธรรมดาด้วยใช่ไหมฮะเผื่อบางคนจะได้แบบแต่รสจัดจ้านแบบสไตล์ของพี่เขาไงฝีมือคนใต้ไม่ต้องพูดถึง
ได้มีสองอย่าง
นี่ฮะทุกคน ชอบมุมนี้ที่สุด
ปลา
มีพระนารายณ์ และพี่ไปบ้านพระตำหนักเย็นหรือยังที่พระเคยไปไหม
ที่ไหน
พระตำหนักเย็นเข้าไปเลยบ้านรวยสุขรีสอร์ทอ่ะจะมีพระตำหนักพระสมเด็จพระนารายณ์ตอนสมัยก่อนท่านมาประพาสป่ามาเที่ยวป่าแล้วก็มีตำหนักของท่านไง พระตำหนักไกรสอนศรีหราชอ่ะพี่จ๋าตรงนี้เองใกล้กับร้านพี่เองนะพี่ไม่เคยไปหรอ
เคยผ่านไม่เคยไป
โอ้ต้องเข้าไปถ่ายรูปบ้างสวย นะฮะสวยงาม นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราทานก่อน เดี๋ยวจะทานก่อนนะ เราต้องทำแบบว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อร่อยจริงหรือเปล่าดูต้องมาชิมกันในหน่อไม้ทุกคนหน่อไม้ดองใช่ไหมพี่จ๋า
ไม่ดอก
ถ้าหน่อไม้สดจะเป็นไงอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะแกงหน่อไม้ดองทำไมไม่ใส่หน่อไม้สดอ่ะพี่จ๋า
ไม้สดอะเหรอต้องแกงกะทิ
อืม อืมอร่อย
ไม้ดองแกงส้ม
อืมอร่อยมาก อืม อร่อยสุดๆทุกคนจ๋า แกงเหลืองต้องใส่หน่อไม้ดอง ป้อน อืม อร่อยมาก เดี๋ยวมันจะตัดไปอีกทุกคนรีบพูดรีบกินเอาไป แกงคั่วกลิ้งก่อน คั่วกลิ้งไก่ใช่ไหมอันนี้
หมูจ้ะ
หมูนะฮะ อืม เข้าเหนือทุกคนอร่อยมากคั่วกลิ้ง ดูตะไคร้สิ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยพี่ ยังพูดได้เพราะว่าตอนนี้คนกำลังกรอกคนไงฮะ ถ้าเกิดคนเยอะๆเรานั่งไปกินไปถ่ายไปคนก็จะตกใจ อร่อยทุกคนเข้มข้นมาก เนาะ อร่อยหมูป่ามานี่ หมูป่า อร่อย แหมร้านนี้เลิศนะมีหนังสือพิมพ์ให้อ่านด้วยนะ นี่เขามีข่าว พรรคนี้ยันไม่เข้าพบเศรษฐุยไม่ได้เข้าไม่ได้นัดกับโทนาฟเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็ อันนี้ก็ชูผ้าขาวม้าที่เขาไปพาดคอใช่ไหมผ้าสโลงผ้าถุงไปพาดคอไปพบผู้นำระดับโลก หวังว่าจะขึ้นห้าง ถ้าเป็นลิซ่าเราจะไม่ว่าเลยใช่ไหมฮะ ลิซ่าเขาทำอย่างนั้นเขายังมีคนอยากจะตามแต่ว่าเสร็จถุยเขาไปทำแล้วใครจะตามมาสภาพถูกไหมทุกคน มันสภาพมันไม่น่าดูอะค่ะ ใช่ไหมถึงจะเป็น หัวหน้าแก๊งรัฐบาลก็คือ ถูกไหมถ้าเป็นลิซ่านี่ไปทำเอาผ้าขาวม้าอะไรไปพาดคอเนี่ยคนตามแน่นอน ทุกคน อร่อยมากแกงใต้เจ้านี้ ลูกค้ามาตลอด อร่อยเอาป้อน ป้อน อร่อย อร่อยมาก
ไก่
บรรยากาศดีมาก เห็นไหมมีรถผ่าน ทำเลทองมากๆน้ำฟรีทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ